รีโว่ไทยลีก สิบ ทีมที่น่าจับตามองที่สุด ไปดูกันครับ อันดับที่หนึ่ง เป็นทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ ทีมนี้เป็นจ่าฝูงของไทยลีกนะ มีทั้ง สุพนัทเหมือนตา เป็นกองหน้าทีมชาติไทยนะครับ ความหวังกองหน้าของทีมชาติไทย สุพนัทเหมือนตาแล้วก็ สุภชัยใจเด็ดนะครับ นี่กองหน้าความหวังของบุรีรัมย์และ เมืองและทีมชาติไทยแล้วก็ โจนาธานโบลิกินะครับ นี่ตัวเด็ดตัวรุก ของบุรีรัมย์เลย อันดับสองไปดูกันครับ อันดับสองทีม ชลบุรี เอฟ ซี นะครับ ชลบุรี เอฟ ซี ร่วมไปด้วยก็จะมีกฤษดากาแมนเล่นตำแหน่งกองกลางนะ ที่ไหวพริบจ่ายบอลแม่นนะครับ แล้วก็ไดโลอังเวสนะครับ นี่กองหน้าตัวเป้าของชลบุรีเลยนะครับ ที่ย้ายมาจากสุพรรณบุรีนะ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งแล้วก็ชานรงค์ พรหมศรีแก้วนะครับ ตัวรุกและ ตัวกลางที่จ่ายบอลแม่นยำนะครับ จับตามองของทีมชาติไทย อันดับสามไปดูนะครับ อันดับสาม ทูแบงคอกนะครับ ทูแบงคอกนี่ก็ น่าจับตามองนะ เสริมทัพด้วย ทิติพันธ์พ่วงจันทร์นะ ตำแหน่งกองกลางนะ ติดทีมชาติไทยด้วย แล้วก็ ฮาวาตี้นะครับ ที่ตัวรุกและเล่นกองหน้าได้ดี จับบอลแม่น จ่ายบอลแม่นยำ แล้วก็ เรียบโมต้านะครับ นี่ตัวนี้ ถือว่ากองหน้าของ นี่น่าสนใจนะครับ แล้วอันดับสี่ไปดูกันครับ อันดับสี่ ราชบุรี เอฟ ซี นะครับ ราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี นะครับ ร่วมไปด้วยจักรพันธ์แก้วพรหมนะ เล่นตำแหน่งกองกลางติดทีมชาติไทยสุดยอดมากฝีเท้า แล้วก็เดเลนะครับ นี่ตำแหน่งกองหน้าของราชบุรี แล้วก็ อันสวีทฟอเรสนะครับ นี่วันนี้ก็ ความหวังของราชบุรี อันดับห้าไปดูนะครับ สิงห์เชียงรายนะครับ ร่วมไปด้วย วิเตอร์คาโดโซนะครับ นี่ตำแหน่งแบ็คเป็นแบ็คหนาแน่นมากสุดยอดเสริมทัพ แล้วก็ โชติพัฒน์นะครับ คุณแก้วกองหน้าของ สิงห์เชียงรายนะครับ แล้วก็ เริ่มด้วยศิวกร อันนี้ก็จ่ายบอลแม่นตัวกลางเออ สุดยอดตัวรุกด้วย อันดับหกไปดูกันนะครับ บี จี ปทุมนะกระต่ายแก้วทีมนี้ก็ มาแรงนะไทยลีกในฤดูกาลนี้ ร่วมไปด้วยตัวเก่าของทีมชาติไทยธีรศิลป์แดงดากองหน้า สุดยอดแล้วก็ พิธิวัฒน์ เล่นตำแหน่งกองกลางสุดยอดมาก เทียบฝีเท้ามันเลย อันนี้สุดยอดแล้วก็ อีสานฟันดี้นะครับกองหน้าของ บี จี นะครับตากระต่ายแก้วสุดยอดมากยิงเฉียบปุ๊บ อันดับเจ็ดไปดูกันแล้วครับอันดับเจ็ด เมืองทองยูไนเต็ดนะครับ เมืองทองยูไนเต็ดฤดูกาลนี้ยังไม่ฟอร์มไม่มา ร่วมไปด้วยวีระเทพ ป้อนป้อมป้อมพันนะ วีระเทพป้อมพัน นี่ตำแหน่งกองกลางแล้วก็กองหน้าของทีมชาติไทย อดิศักดิ์ไกรสอนนะนี่กองหน้าอีก แล้วกองหน้าอีกตัวหนึ่งนะตัวลุกเล่นลุกเล่นอะไรก็ได้ ซาดอมิไซเยฟนะครับนี่กองหน้าตัวลุกหรือเล่น อันนี้ก็ได้ตัวลุกกองหน้าอันดับแปดไปดูนะครับ สิงห์เจ้าท่าครับการท่าเรือ เอฟ ซี นี่ก็ฟอร์มมาแล้วเนี่ย ร่วมไปด้วยธนบูรณ์นะครับเกษารัตน์ตำแหน่งแบ็คหรืออาจจะเล่นกลางก็ได้ ฝีเท้าสุดยอดร่วมไปด้วยแล้วก็ เบนจามินเจมส์เดวิดนะครับ นี่ตัวนี้ก็อายุยี่สิบสามปีติดทีมชาติไทยแล้วก็ ร่วมด้วยซาลีชาปุยนะครับเล่นกลาง ตำแหน่งเล่นกลางสุดยอดมากเทียบฝีเท้าไม่ได้เลยแต่เสียทีมไม่ติดทีมชาติอันดับเก้าไปดูกันเลยครับ นครราชสีมามาด้า เอฟ ซี เสริมทัพในฤดูกาลนี้ก็จะมีจตุพัฒน์จตุรพัฒน์นะขอโทษนะครับขอโทษจตุรพัฒน์นะที่ตำแหน่งแบ็กซ้ายที่ติดทีมชาตินะ แล้วก็ ซิโรจน์ฉัตรทองนะย้ายมาจากสิงห์เชียงรายนะ นี่เสริมทัพเพราะว่าเสริมทัพได้เก่งนี่ แล้วก็ จอเดโมดีนะ นี่ครับอันนี้ก็น่าจะเป็นกองหน้าตัวเป้าเลยแหละ ไปดูอันดับสุดท้ายคิดว่าทีมอะไรครับ พี ที ประจวบ เอฟ ซี นะครับ ร่วมด้วยกองหน้านี้แต่ว่าตัวเล็กเกินไปอภิชาติแต่ว่าคล่องตัวนะอภิชาติเดียมานะครับ นี่คล่องตัวกองหน้ายิงได้สู้สถานการณ์หาตำแหน่งว่างแล้วก็ ประสิทธิ์จันทุมย้ายมาจาก สุพรรณบุรี เอฟ ซี นะนี่ครับย้ายมา แล้วก็กองหน้าตัวเป้าเนี่ยก็ซาเมโรซ่านะครับ ซาเมโรซ่านี่ก็เป็นนักเตะบราซิลนะที่ย้ายมา ขอขอบคุณทุกท่าน ที่รับชมนะครับอย่าลืม กดติดตามด้วยครับอะไรข้ออะไรผิดพลาดต้องขอโทษขออภัยด้วยครับขอบคุณครับ